สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะก็เป็นสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด แล้วเนาะในสัปดาห์นี้เราจะเรียนหน่วยข้าวนะคะเด็กๆอ่าหน่วยข้าวนี่ข้าวนะคะ อ่าพอพูดถึงข้าวคุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนก็จะต้องรู้จักนะคะ ข้าวเนี่ยเราก็ใช้รับประทานในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเนาะอ่าเช่นอะไรนะข้าวไข่เจียว ข้าวมันไก่อย่างเงี้ยนะคะก็จะมีข้าวเป็นส่วนประกอบเนาะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูงานในสัปดาห์นี้กันนะคะเด็กๆว่าในสัปดาห์นี้มีงานอะไรบ้างนะคะเด็กๆอ่าใบงานใบที่หนึ่งอ่ะใบงานใบนี้นะคะคุณครูจะมีรูปให้นี่รูปแล้วคุณครูจะเขียนตรงนี้ว่าข้าวสวยเด็กรู้ไหมข้าวสวยคืออะไรคะข้าวสวยอ่ะข้างล่างคุณมีข้าวรูปเป็นข้าวเปลือกข้าวสวยก็เกิดจากเนี่ยคุณครู นำข้าวเปลือกแล้วข้าวเปลือกก็คือจากในทุ่งนา ข้าวเปลือกมาแล้วก็มาสีเป็นข้าวสารพอข้าวสารเสร็จคุณครูนำมาหุงเนี่ยเวลาเราจะรับประทาน เขาจะเรียกว่าข้าวสวยนะคะเด็กๆเวลาเรารับประทานอยู่ในทุกๆวันเขาจะเรียกว่าข้าวสวยนะคะเด็กๆแล้วข้างล่างนี้คุณครูมีรูปเนาะแล้วก็คุณครูเขียนว่าข้าวเปลือกข้าวเปลือกคืออะไรนะคะเมื่อกี้ที่คุณครูได้บอกไปแล้วข้าวเปลือกก็คือข้าวที่เอ่ออยู่ในทุ่งนาที่เขาปลูกไว้มันก็จะออกเม็ดเป็นข้าวเปลือกนะคะเด็กๆนะข้าวเปลือกเนี่ยเราก็จะไปเกี่ยวมาเกี่ยวเสร็จเกี่ยวมาเป็นข้าวเปลือกข้าวเปลือกเสร็จเราก็จะไปสีเป็นข้าวอะไรคะข้าวสารพอข้าวสารเสร็จมาหุงเขาจะเรียกว่าข้าวสวยอ่านี่คือใบงานที่หนึ่งนะคะให้เด็กระบายสีเขียนตาม เส้นประแล้วก็เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะต่อไปไปดูใบงานใบที่สองกันค่ะ ใบงานใบที่สองคุณครูจะมีรูปนี่รูปอะไรเนี่ย รูปเขาเรียกว่ารูปอะไรนะคนที่เออเป็นคนปลูกข้าวเขาเรียกว่าอะไรคะเด็กๆอ่าชาวนาคุณไม่รูปชาวนาเนี่ยเนี่ยถืออุปกรณ์ด้วยอ่าข้างล่างคุณครูเขียนว่าชาวนาอ่าภาษาไทยเรียกว่าชาวนาแล้วภาษาอังกฤษล่ะ farmer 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 แปลว่าชาวนาอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสะกดพร้อมกัน F A R M E R อ่านว่าอะไรนะคะเด็กๆ farmer farmer แปลว่าชาวนาพอเด็กๆก็นำดินสอมาเขียนนะคะคำว่าชาวนาคำว่า farmer เรียบร้อยแล้วเด็กๆเนี่ยนำดินสอมาเขียนตรงนี้เขียนคำว่าชาวนาแล้วเว้นมาหน่อยตรงนี้เขียนคำว่า farmer นะคะเนี่ยให้เด็กๆเขียนตามตรงนี้เลยเขียนลงในบรรทัดนี้เขียนเสร็จเรียบร้อยให้เด็กระบายสีนะคะเด็กๆอ่าพอระบายสีเสร็จแล้วก็เขียนชื่อตรงนี้เหมือนเดิมให้เรียบร้อยต่อไปไปดูใบงานใบที่สามกันค่ะ ใบงานใบที่สามว้าววันนี้มีรูปอะไรบ้างเนี่ย เด็กๆรู้ไหมฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นรูปที่คุณครูมีให้เนาะยังไม่ได้ระบายสีแต่ฝั่งนี้เป็นอะไรเนี่ยรูปมืดๆดำๆเลยเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้เด็กๆจับคู่โยงจับคู่กันนั่นเองนะคะก็อ่ะครูดินสอเนาะ ก็รูปแรกรูปอะไรคะเด็กๆเป็นรูปครูคิดว่าน่าจะเป็นแพนเค้กเนาะแพนเค้กก็มีส่วนประกอบของข้าวนะคะเอ่อเขาอาจจะใช้แป้งที่ทำมาจากข้าวแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้านะคะเด็กๆก็มาจากข้าวเนาะอ่ะรูปเค้กรูปแพนเค้กรูปนี้เด็กๆคิดว่าฝั่งนี้คือรูปไหนนะอ่ารูปนี้แน่ๆเลยข้างบนมีแบบนี้ด้วยเด็กก็นำดินสอ มาลากไปโยงจับคู่ปึ๊บอ่าต่อไป รูปนี้อ่ะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างอีกหนึ่งรูปเนาะอันนี้รูปเค้กอ่าเนี่ยมีอะไรด้วยข้างบนเชอร์รี่แน่ๆเลยมีเค้กเค้กฝั่งนู้นที่มืดๆจะเป็นรูปไหนนะคุณครูว่ารูปนี้แน่เลย อ่าแล้วก็โยงไปจับคู่ ให้เรียบร้อยอ่าพอเด็กๆโยงเส้นจับคู่เรียบร้อยแล้วนะคะให้เด็กๆนำสีมาระบาย ให้เด็กๆระบายสี ระบายสี ระบายสีให้เรียบร้อยแล้วก็เขียนชื่อให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะงานในสัปดาห์นี้มีทั้งหมดสามใบนะคะ งานในสัปดาห์นี้จะไม่มีงานถ่ายคลิปพิเศษนะคะสัปดาห์นี้คุณครูให้เด็กๆทำงานแค่สามใบนี้นะคะพอทำเสร็จเรียบร้อยก็ให้ผู้ปกครองรวบรวมแล้วก็เดี๋ยวนำมาส่งที่คุณครูนะคะเด็กๆสัปดาห์นี้ให้เด็กๆดูแลตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็ สถานการณ์โควิดนะคะออกไปไหนก็ให้เด็กๆใส่แมสล้างมือนะคะให้ป้องกันตัวเองเนาะ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย